มาแล้วค่ะ กาแฟวันนี้กับแซนด์วิชทูน่าที่ทำเองนะคะ ขนมปังหนามากเลยเนี่ย แต่นิ่ม กาแฟร้อน เสียงแห้งเลย อากาศมันเปลี่ยนนะคะ ดูแลตัวเองกันด้วยฝนตกเนี่ย ค่ะแล้วก็แซนด์วิช ทานไม่หมดหรอกค่ะ แต่ว่าทำเอาไว้ หน้าฝนแล้วนะคะ ดูแลตัวเองกันนะคะ